โอ้โห ราชดำเนินถนนที่สวยงามคลาสสิกอลังการเหลือเกิน
อันนี้
นี่ล่าสุดฮะ
อันนี้ล่าสุด
ผมก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่นี่ข้างๆลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์
คือแต่ก่อนตรงนี้เป็นโรงภาพยนตร์เฉลิมไทยนะสมัยผมวัยรุ่น
โอ้ใช่เขาลื้อไปก็เป็นลานพระพราปัจจุบันนี้
ครับ เดี๋ยวนี้มองเป็นภาพสวยมาก
แม้ว่าเฉลิมไทยจะเสียดายหลายคนนะแต่ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่มาแทนไง
สง่ามาก ครับ ครับ
แล้วก็เห็นภาพทิวทัศน์ปราสาทโลหะพระราชนัดดาผ่านสะพานผ่านฟ้ามันเนี่ยโอ้โหนี่แหละเมืองเทพเทวดา
ตรงไอ้ตรงที่ติดกับไอ้ลานเนี้ยนะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นป้ายนิทรรศการรัตนโกสินทร์
ใช่ฮะนี่ฮะเขาเรียกว่านิทรรศน์รัตนโกสินทร์
ครับ นิทัศน์นะฮะไม่มีคำว่าการนะถูกต้องฮะ
ขออภัย ใช่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ก็ความหมายเดียวกันแหละฮะการจัดแสดงจิตวิญญาณของประเทศชาติ
รัตนโกสินทร์ฮะ คุณไปเที่ยวเหรอ
จิตวิญญาณของกรุงรัตนโกสินทร์ที่นี่นะฮะเขาเปิดมาประมาณ1 ปีแล้ว
อันนี้ใครเป็นคนเขียนเนี่ย
อันนี้อาจารย์เผ่าทองทองเจือ นี่ผู้เชี่ยวชาญผ้าไทยมือฉมังอันดับต้นๆของโลกเลยอาจารย์นะ
อันนี้คุณไม่มีสะดุดเลยนะ
ที่ชอบมากเนี่ยอาจารย์นะ อันอย่างแรกเลยนะฮะอาจารย์เผ่าทองต้องการนำเสนอเลยอย่าลืมว่าอาคารนี้เจ้าของคือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แน่นอนแล้วครับผมไปเที่ยวชมมาถ่ายภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันได้เนี่ยเพราะพระบารมีของพระองค์ท่านองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดูสิครับพระองค์ท่านเนี่ยมีสายพระเนตรพระกันเนี่ยยาวไกลลึกซึ้งเหลือเกินนี่นะฮะ
นี่แล้วกระไดนี่
ที่ไหนมีบันได ไม่เคยลืมที่จะมีทางลาดคู่กันไป
อ๋อ ด้านข้างกันใช่ไหม
นี่แหละหลักที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์
ที่มันกลมกลืนเลยนะ
โอ้โหนี่ต้องชมคนที่เขาออกแบบด้วย นี่ชมคนที่ออกแบบเลยเห็นข่าวว่าเป็นบริษัทเดียวกับที่ทำให้คุณบรรหารที่ศาลเจ้าพ่อมังกรเนี่ยนะสุพรรณน่ะ <laughs> อาจารย์เผ่าทองพาผมมาดูนะอันนี้อย่าลืมว่าต้องย้ำว่าอาคารหลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งในย่านราชดำเนินช่องเอลิเซ่เมืองไทยสมัยร.5
ครับ
ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยร.8 70 กว่าปีเป็นอาคารเก่าแต่มีการปรับปรุงสถานที่
ครับ
ที่ไหนมีบันไดเก่าก่อนใส่ทางลาดเข้าไป ที่ไหนมีแค่ห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายใส่ห้องน้ำผู้สูงอายุ คนพิการมนุษย์ล้อเข้าไป มีแต่บันไดขึ้นชั้น2ชั้น3มีลิฟต์อาจารย์ดูลิฟต์ฮะ
โอ้ อ๋อผมเห็นได้สูงนี่มีแต่ลิฟต์อยู่ข้างลิฟต์ขวามือนั่นลิฟต์อ่ะ
ลิฟต์อาจารย์แล้วลิฟต์เนี่ยมี2แบบเลยลิฟต์แบบมาตรฐานทั่วไปตามออฟฟิศสำนักงานอันนี้
อ๋อนี่เข้าลิฟต์นะ
ลิฟต์แบบใสอาจารย์เขาใส่ใจขนาดไหนทราบไหมอาจารย์พอแก่ไม่เฒ่าขึ้นลิฟต์เดี๋ยวไปสะดุดหกล้มลูกหลานไม่เห็น
ครับ
อันนี้มีกระจกใสมองเห็นโอ้โปร่งใสเลยควรให้นักการเมืองไปขึ้นบ่อยๆจะได้โปร่งใสหน่อย
อ๋อ
<laughs> ดูอาจารย์ฮะ
กระจก มันจะกลายเป็นกระจกฝ้าเนี่ย
กระจกฟ้า ดีนะฮะอาจารย์ฮะใครที่ยังไม่เคยไปขอให้ได้ไป
ไม่ค่าเข้าชมมี
คือค่าชมเนี่ยอาจารย์พูดก็พูดเถอะเหมือนให้เข้าชมฟรี
ครับ เท่าไหร่
ค่าบำรุงเนี่ยคนประชาชนคนทั่วไปหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
100 บาท แค่ค่าทางลาดค่าห้องน้ำก็คุ้มแล้ว
วันที่คุณไปเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นมีคนเลยนะวันนั้น
ก็ผมไปวันธรรมดาแต่ก็มีมาเรื่อยๆฮะ
อ๋อ ครับปกติก็มีคนมาเลย
คืออย่างนี้ อาจารย์ฮะ ข้างในเนี่ยด้วยการที่พื้นที่แล้วก็การจัดนิทรรศน์รัตนโกสินทร์เนี่ยอลังการเหลือเกิน
อืม
จะต้องมีข้อมูลความรู้ประกอบคำบรรยาย
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยจะปล่อยที100 คน200 คนไม่ได้
เขาทำไงฮะ
ชุดหนึ่งไม่เกิน 25ไม่เกิน 25มีไกด์แบบเจ้าที่ที่ฝึกมาอย่างดีทั้งการพูดจาจังหวะจะโคนรูปร่าง
อ๋อแล้วก็มีคนเดินอธิบาย อ่า เรียกว่าเป็นเวลาเริ่มเป็นเวลาตรงนี้มาคบกัน25คนก็เดินอะไรเงี้ยนะ
รอยยิ้มพิมพ์ใจ ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่ไปทั่วเลย4ชั้นดูสิฮะ
ครับ อืม
ดูเผินๆเนี่ยนึกอยู่มหานครนิวยอร์กหรือกรุงโตเกียวแต่นี่คือความภาคภูมิใจของประเทศชาติชาวไทย
อืม นี่คนไม่ค่อยทราบนะ
ไม่ทราบผมเนี่ยอย่าว่าได้อื่นการขนาดผมทำเนี่ยเราทำสื่อเนี่ยเพิ่งเคยไปเหมือนกัน
ไม่ค่อยทราบ ครับ ครับ
เนี่ยต้องขอกราบขอบพระคุณนะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะที่กรุณาให้เราไปถ่ายทำแล้วให้เห็นถ่ายภาพดูจานดูวิวฮะ
อืม นี่
จากชั้น3ชั้น 4
วัด ตรงนั้นมีวัดเทพธิดาวัดราชนัดดา
โอ้โหเยอะเยอะ
อ่า
ภูเขาทอง
อ่า
แล้วก็โอ้โหเห็นอยู่หลายมุมนี่
นี่ศาลาเจษฎาบดินทร์ใช่ไหม
ลานพระพลาใช่ใช่ใช่เฉลิมไทยเก่าไง
ครับครับ
ได้นี่มาแทนคุ้มค่าตะการตาเหลือเกิน
ครับไว้รับแขกเมืองด้วย
คือปกติเนี่ยผมเข้าใจว่าคนที่เคยผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพคุณขึ้นสะพานผ่านฟ้ามารถเมล์ขึ้นหรือรถอะไรก็แล้วแต่นะจะเห็นโอ้โหสวยสวยแต่มองแบบคนมองจากภาคพื้นดินแต่ขึ้นไปที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์เนี่ยจะเป็นชั้น3ชั้น4เนี่ยมองแบบ
ครับพอลงปั๊บ
bird eye view
อ่า
แปลงกายเป็นพญานกเลยบินมองมาเนี่ยโอ้โห
นี่เห็นหลังคาไหมหลังคาศาลาเจษฎาบดินทร์นะฮะ
นี่สวยงามมาก ไปคุยกับที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่มาเริ่มช่วยตั้งแต่ร่างโครงการจนบัดนี้สำเร็จเสร็จสมในเฟสที่1แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
คืออาจารย์เผ่าทองทองเจืออ่ะเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์เผ่าทองหน่อยครับ
ครับ
ตัวอาคารเนี่ยที่เรายืนกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นอาคารเก่าอายุ 70-80 ปีมาแล้ว โบราณมากคู่กับถนนลาดดำเนินมาตั้งแต่เริ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาคารเนี่ยถูกปรับปรุงให้เป็น universal design ก็คือออกแบบร่วมสมัย เราเรียกว่าโลกานิยมนะครับ ก็คืออาคารซึ่งมีระบบ slope ทุกจุดตั้งแต่จอดรถเทียบนะครับ จะมาคนเดียวหรือจะมีคนช่วยมาท้องแก่จนจะพรุ่งนี้จะคลอดก็ยัง
ผมมาเรียกเหมือนกัน
มาที่นี่ได้หมด เปิดทุกวันเราจะปิดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ ค่าชมก็ประมาณ100 บาท
ครับ
นะครับ150 บาทแล้วแต่ซึ่งก็จะเอื้อเกือบจะให้ฟรีอยู่แล้วนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษามีเครื่องแบบในเครื่องแบบและมีบัตรประจำตัวนักเรียน
อ๋อครับ ครับ
บัตรประจำตัวนิสิตนักศึกษาก็มาชมได้ฟรี พระภิกษุสามเณรก็เราก็สามารถที่จะเกิดนิมนต์ให้ชมได้ เป็นโครงการที่ไม่ได้หากำไร เป็นโครงการที่คืนทุนให้กับสังคมจริงๆ
ครับ ชอบเสื้ออาจารย์เผ่าทองเหลือเกินแหมผู้เชี่ยวชาญผ้าไทยที่เห็นเนี่ยลายสมัยใหม่แต่ว่าใช้ผ้าไทย จากมือคนไทยจากภูมิปัญญาไทย สวยๆอาจารย์
ไม่ถามท่านว่าขายที่ไหน
มีขายก็ร้านอาจารย์เผ่าทองก็มี
อ่า
ห้องเสื้อเผ่าทองอะไรก็นี่นะฮะแต่อาจารย์เห็นไหมฮะอันนี้เป็นความเติบโตก้าวหน้าที่น่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจขณะเดียวกันก็น่าภาคภูมิใจเหลือเกินกับประเทศไทยที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยท่านทรง
ครับครับ มีพระเนตรพระการ
เล็งเห็นการไกลใช่ฮะ
ไกล
เป็นเรียกว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงเป็นแม่ทัพเลยในการทำให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าเนี่ยสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ตามหลักกฎหมายสูงสุดคือรัฐธรรมนูญเลย
โอ้โห นี่ยังกับเมืองจำลองเลยใช่ไหม
ดูฮะอันนี้โมเดล
ครับ
นี่ฮะเมืองหลวงเมืองเทพพยดาฟ้าดินเห็นไหมฮะเมืองกรุงเทพมหานครรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นโมเดลที่สร้างขึ้นมาด้วยมือคนไทยเนี่ย
ครับวัดเทพธิดาอะไร
ที่สมบูรณ์สวยสุด
ผมเมื่อกี้เห็นวัดเทพธิดาวัดราชนัดดาอะไรครบ
ใช่ไหมอาจารย์โอ้โห เชิญนะครับใครที่ยังไม่มีโอกาสเข้าไปชมแบบที่ผมไปชมเนี่ยนี่เข้าไปถึงในพระราชวังชั้นในเลย
ครับ ครับ
นี่เขตชั้นในพระราชฐานสมัยเก่าก่อนเขาจำลองมาให้ดูว่าอยู่กันยังไงเห็นไม่มีสมัยบวยหวายเลย
ครับ
ใครที่ขัดฝืนฝ่าฝืนกฎหรืออะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ
โดน
โอ้โห
เขาเรียกอะไรโขน
ใช่ฮะนี่
เพี้ยน